สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้อาจารย์ด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทั้งคนที่เข้ามาดูใหม่ คนที่เข้ามาดูเก่า ทั้งที่อยู่ในประเทศไทย ต่างประเทศนะคะ ทวีปเอเชีย ทวีปยุโรป ทุกท่านเลยนะคะ ท่านที่ชอบการดูดวง ดู random pick a card หรือสายมูทุกท่านนะคะ ฝากช่องนี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ <laughs> เปิดใจให้ด้วยนะคะ รับฟังเนาะ และก็ฝากชมโฆษณาด้วยนะคะ โอเคค่ะ นะคะ เช่นเคยนะคะ คนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แน่นอน อาจารย์ก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องความรัก แรนดอม เกี่ยวกับเรื่องความรักให้คุณชม ให้คุณฟัง แบบนี้อยู่แล้วเกือบทุกวันนะคะ และก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชม จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูได้คนที่เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดเลย แล้วก็สิบสองราศีนะคะ เน้นย้ำนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าซีเรียส อย่าตึงเครียด ดูแล้วต้องยิ้ม อย่าเครียดนะคะ ในการดูแรนดอม ไม่ว่าจะช่องไหนหรืออันไหนก็ตาม ดูให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต อันไหนตรงคลิกกดตรงใจ กดไลค์กดแชร์ ไม่ตรงก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เผื่อแรนดอม หัวข้ออื่นจะตรงกับคุณ เปิดใจนะคะ โอเค ยอมรับค่ะ นะคะ อาจารย์ก็จะใช้เนี่ย <coughs> อันนี้แหละ ไพ่ยิปซีสำหรับนี้แหละ ในการแรนดอม เล่าเรื่องให้คุณฟังไปเรื่อยๆ หัวข้อวันนี้ที่จะทำนะคะ แน่นอนมันต้องเป็นเกี่ยวกับความรักของคุณและเขาอยู่แล้วนะคะ หัวข้อที่จะทำวันนี้ก็คือความรู้สึก ของเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงอะตอนนี้เป็นเช่นไร ความรู้สึกของเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงตอนนี้เป็นเช่นไรนะคะ อาจารย์เชื่อว่าทุกคนอยากรู้ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึง ความรู้สึกของเขาคนนั้นอะเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ และก็ความรู้สึกเป็นเช่นไร ความรู้สึกของเขาคนนั้นอะเขาคิดถึงคุณไหม และความรู้สึกของเขาเป็นเช่นไรนะคะ อยากรู้มาเลยค่ะ อาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้สำหรับเดิมๆของอาจารย์นี่แหละค่ะ เช็คพลังงานของคุณ พลังงานความรักของคุณนะคะ ขอพลังงานจักรวาล พลังงานออร่านะคะ พลังงานแสงสีเสียง ครูบาอาจารย์นะคะ ให้อาจารย์เปิดไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ ไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ เช็คพลังงานของคุณก่อนเลย สับให้ละเอียดแล้วก็มาเช็คพลังงานคุณกัน อย่าเครียดนะคะ ดูไปไม่ต้องไปซีเรียสมากให้เป็นแนวทาง ใบแรก ใบแรกคือตัวคุณค่ะ ตอนนี้คุณมีความคิด คิดเยอะมาก ในหัวสมองคุณคิดเยอะมาก คิดที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คิดที่จะเดินทาง คิดที่จะวางแผน ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับทำให้คุณใจฟูขึ้น อืม ทำให้คุณใจฟูขึ้น ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้ย ฉันอยากแบ่งปันความรักตรงนี้จังเลย ไปให้กับใครบางคน หรือคนในครอบครัว คนที่ทำงานร่วมกัน คนที่เพิ่งเจอกัน คนที่กำลังมีความทุกข์อย่างเงี้ย คุณกำลังคิด คุณ คุณเป็นคนแบบลักษณะแบบขี้สงสารคุณ เอ่อ ขี้สงสารคน อืม เห็นอกเห็นใจคน มีเจตนาดีนะคะ แล้วพลังงานของคุณน่ะ เป็นพลังงานสีฟ้านะ พลังงานสีฟ้าในถ้วยนี้ก็เหมือนท้องฟ้าเห็นไหม น้ำเกี่ยวกับความรัก King of Cup นะคะ เป็นคนที่มีความคิดก้าวไกลทัศนคติดี ความคิดดี คิดไอเดียใหม่ๆ คิดมองหาลู่ทางใหม่ งานใหม่ วางแผน เติมต่อ ต่อเติมบ้าน อะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะทำให้มันโฟลว์และเดินไปข้างหน้าได้ นะคะ คุณกำลังมองการไกล คุณไม่ได้คิดแบบคนคิดอย่างเดียวนะ คุณคิดที่จะทำอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ด้วยความสามารถของคุณ และก็ไม่เหนื่อย อยากทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ กับต่างแดน ต่างจังหวัด ลงทุนทำธุรกิจ อยากจะเปิดร้านอาหาร ร้านเสริมสวย ร้านอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบสปานวด มี มีแผนที่จะคิดอะ ที่จะทำ กำลังคิด มีเป้าหมายแล้ว มองเป้าหมายเป็นจุด จุดหลัก เห็นไหม มองภูเขา ภูเขาอันเนี้ยเข้ม เอาแบบแข็งแกร่งจะเลย จะทะ จะพังทลายภูเขาไปได้ยังไงด้วยความคิดและสติปัญญาของคุณ โห เป็นภาวะผู้นำอะ ถ้าทำงานในองค์กรนะ เจ้านายเนี่ยชอบคุณมากเลยนะ เวลาคุณประชุมหรือสัมมนากับเขาว่าคุณจะมีไอเดีย เป็นคนที่มี create เป็นคนที่มีไอเดีย ความคิดค่อนข้างเยอะ ก้าวไกลมาก งานคุณปังมากนะ จะได้รับตำแหน่งก่อนตุลานี้ เผลอๆกันยานี้ด้วย คนที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรราชการคุณจะได้สองขั้น เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นเฮดผู้บริหารหรือสอบติด สอบติดนะ คนที่เข้ามาดูนะ เพราะคุณมีพลังงานดี เก่ง ฉลาด นะคะ ตอนนี้ฝักใฝ่หนังสือตำราเรียน โฟกัสที่งานและ โฟกัสที่งานมากกว่าเรื่องอื่น ครอบครัวมีความสุขนะ อาจจะมีบ้างที่ครอบครัวแบบทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ว่ามันก็ผ่านไปได้นะคะ พลังงานของคุณดี ช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ งานของคุณเนี่ยปังมาก นะคะ ปังมาก มีแนวโน้มที่จะประสบผลสำเร็จนี่ไง เดี๋ยวดูจาก Random เสร็จเนี่ย จะมีคนติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงานมาให้คุณนะ ยื่นข้อเสนอโปรเจกต์อะไรสักอย่างให้คุณ ได้มีเกณฑ์ท่องเที่ยวต่างประเทศ ได้ทำธุรกิจกับเพื่อน กับคนรู้ใจ คนรู้จักหรือคนรักของคุณ งานของคุณมันจะโฟลว์หรือเดินหน้าเลยแหละนะคะ ไม่เกิน ผลประสบความสำเร็จเนี่ย ภายในปีนี้เลย หรือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดเนี่ย ภายในวันสองวันเนี้ย มันสำเร็จค่ะ นะคะ โอ้ ดีจังเลยนะคะ จะได้รับเงินล่วงหน้านะคะ แล้วก็มีโชคด้วยนะ จากเบอร์มือถือนะ สองตัวสามตัวหลังนะคะ ลองซื้อลองเสี่ยงดูเนาะ เป็นพลังงานที่โดดเด่นมาก มีแสงสีเหลืองนะ สีมงคลของคุณก็คือสีฟ้าสีเขียว ฟ้าเขียว ฟ้าเขียวนะคะ ขาวติดขาว ติดขาว ไว้ด้วย ดีมาก เป็นสีมงคลของคุณ ถ้าคุณเจอคลิปวิดีโอ Random นี้ ถ้าคุณจะใส่ไปสัมภาษณ์งานหรือไปติดต่อประสานงาน คุณใส่สีนี้เลยนะ คุณจะได้รับโชคนะ เงินจะวิ่งเข้ามา ลองเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ดู จัดบ้านให้สะอาดนะคะ แล้วก็มีถ้าคนที่เชื่อเรื่องการปลูกต้นไม้ ฮวงจุ้ยบ้าน จัดบ้านให้สะอาด หน้าบ้านมีต้นไม้มงคลจะดีมาก มันเป็นการเสริมดวงให้กับตัวคุณด้วย แล้วก็ถ้ามีศาลพระภูมิหรือคน คน คนที่เชื่อเรื่องนี้นะ หรือมีศาลพระภูมิจัดเอาน้ำจัดห้องพระจัดศาลพระภูมิให้ดีนะคะ อืม แล้วก็มีดอกไม้ไหว้พระบ้าง สวดมนต์อย่างเงี้ย โอ้ แต่คุณทำอยู่แล้วแหละ ตัวคุณนะมันเป็นพลังงานที่แข็งแกร่งมาก มันไม่มีอะไรมากระทบคุณได้เลยอะ แปลกไหม แปลก เพราะว่าคุณน่ะมีสติ มีปัญญา มีความเข้มแข็ง คุณเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คุณเป็นนักสู้คนหนึ่งเลยแหละ ถ้าเปรียบ โอ้โห คุณไม่ได้กลัวใครเลยนะในองค์กร แปดไม้เท้าเนี่ย คุณไม่ได้กลัวใครเลยนะในองค์กร คุณก็เป็นคนเก่งคนหนึ่ง ฉันไม่สน ฉันไม่แคร์ I don't สน I don't care no คุณ แต่คุณก็จะไม่ไปล้ำเส้นในการทำงานของใคร ใครพูดกับคุณ คุณก็พูด ใครไม่พูด คุณก็ไม่สนใจ คุณโฟกัสที่งาน คุณเห็นงานเป็นหลัก แล้วคุณก็ไม่เอาเปรียบใคร คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี มีคนรักเยอะมากนะคะ ทำงานจะประสบความสำเร็จเจ้านายรัก ผู้บริหารรัก รัก ผู้บริหารรักค่ะ แล้วก็ ครอบครัวรักครอบครัวอบอุ่นน่ะอาจจะมีบ้างที่ปัญหามีปัญหาเนาะ คุณทำงานหนักนะแต่สุขภาพคุณทำงานหนักเกินไประวังหลัง เส้นหลังปวดท้องอะไรอย่างเงี้ย ริดสีดวงช่องท้อง มันอาจจะมีอาการปวดบ้างเนาะ เงินดีงานดี โฟจังเลยดีจังเลยอะพลังงานคุณโดดเด่นมากมีสีเห็นไหมสีมงคลคุณก็คือสีขาว สีฟ้าสีเขียว นะคะอันนี้เป็นสีมงคลของคุณ นะคะจะประสบผลสำเร็จในชีวิต ถ้าปฏิบัติถือศีลภาวนา รักษาศีลอาจจะไม่ครบทุกข้อหรอกบางคนก็ไม่ได้ครบหรอกเนาะแต่คิดพูดดีทำดีเนี่ย มันจะส่งเสริมคนที่กำลังรองานจะได้งาน คนที่มีงานค้าขายอยู่แล้วเนี่ยคุณคนคุณดูตรงนี้แล้วนะคุณจะมียอด ลองปรับไปขายใน TikTok ขายใน YouTube ขายในเพจลองเปลี่ยนดูอย่าขายอะไรที่มันเดิมๆซ้ำซากมันจะสู้คู่แข่งไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาขายออนไลน์กันหมดแล้วถ้าคุณทำแบบนี้ดีเปลี่ยนรสชาติอาหารจัดร้านใหม่ทาสีร้านใหม่อย่างเงี้ยดีมากเลยนะคะ ทำอะไรเกี่ยวกับเสริมสวยสวยๆงามๆได้เลยเป็นคนจิตใจดีมากนะคะผู้ใหญ่รักและเมตตาเอ็นดูรักเด็กด้วยรักสัตว์ด้วยนะรักธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จทางการเงินมั่นคง จะได้รับข่าวดีงวดนี้ได้รับโชคเลยนะ อย่าลืมติดเบอร์มือถือไว้นะบอกแล้วนะสองตัวสามตัวถ้าซื้อไม่รู้จะซื้อเลขอะไรก็เบอร์มือถือของตัวเองนะคะ มาดูทางด้านเรื่องความรักของคุณนะคะมาเช็คพลังงานความรักของคุณนี่คือไฮไลท์ของทุกคนเลย <laughs> อาจารย์โชคดีนะทุกคนที่คุณเข้ามาดูนะคุณได้คุณดูดวงพลังงานของคุณไปแล้วเนี่ย มันเป็นภาพรวมของคุณไปแล้วนะคะคุณเอาไปคิดวิเคราะห์ดูแล้วก็ลองทำดู แล้วตอนนี้มาเช็คพลังงานของเขาคนนั้นแฟนคุณนั่นแหละนะคะใครกันเนาะคนนั้นนะมาดูซิ เขาคนนั้นว้าว เขาคนนั้นน่ะคือคนรักของคุณนะคะสามถ้วยคือคนรักอาจจะเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่บุพการีญาติพี่น้อง นะคะคนรักของคุณเพื่อนฝูงจะได้มีการพบปะสังสรรค์หรือเจอกัน นะคะเน้นนะคะเขาเขาคนนี้ถ้าเป็นคนรักเขาจะอยู่ต่างประเทศ นะคะประเทศที่มีต้นไม้เยอะๆบ้านเขาจะมีต้นไม้มีญาติพี่น้องเยอะๆทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกษตร นะคะทำงานกับคนเยอะๆเขาจิตใจดีเหมือนกันพลังงานเขาดีดูจากแววตาเขาสิ เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจเขาให้โอกาสคนด้วยนะคนคนนี้ให้โอกาสคน ไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยนะ คือเขา นะคะ เขาอยู่ต่างประเทศไหม เขาใจดีอ่ะเขามีเสน่ห์จังเลยคนเนี้ยขนาดคุณน่ะยังตกหลุมหลุมรักเขาเลยอ่ะ เพราะเขามีแววตาที่ดีนะ มีรอยยิ้ม มีแววตา มีใบหน้า มีออร่า มีปัจจัยและสาเหตุที่ทำให้ความรักของคุณมันพุ่งไปได้ข้างหน้า ทำให้คุณรู้สึกมี mindset ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยติดลบเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่อ่ะ คนนี้ทำให้คุณยิ้มได้ คุณอาจจะทุกข์หลายๆเรื่องมาแต่คนนี้ทำให้คุณยิ้มได้นะ ถามว่าเจ้าชู้ไหมไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เจ้าชู้มาก แล้วก็ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะ อาจจะคุยหลายๆคนด้วยนะคะ คุณกับเขามีความเจ้าชู้ที่โดดเด่นเหมือนกันเลยจ้า แต่เขาอาจจะเป็นคนดื้อเงียบเจ้าชู้เงียบ อะไรแบบนี้ รักไหมรักแหละดูออก สนใจไหมสนใจแหละดูออก แต่คุณก็ยอมนะคะ ยอมทุกๆอย่างเลยนะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้น เขาคิดถึงคุณไหม นะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นน่ะ เขาคิดถึงคุณไหม อยากรู้แล้วสิ อยากรู้กดเลย กดติดตามเดี๋ยวนี้นะคะ อย่าฟังเพลิน <laughs> เหมือนอาจารย์รู้นะคะ แซวเล่นจ้ะ โอเคค่ะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นคิดถึงคุณไหมอ่ะมาดูกันนะคะ ดูดูก็อย่าไปเครียดมันมาก ความรู้สึกของเขาคนนั้น เขาคนนั้นเป็นคนที่คุณรักนะคะ เป็นสามี เป็นภรรยา เป็น คนรักของคุณ เป็นคนที่เคยเจอ เป็นคนที่กำลังคุยกัน หรือคนที่อยู่ในองค์กรกัน กำลัง spark คลิกตรงใจกัน คนนี้แหละค่ะ นะคะ ฝรั่งผมทอง หน้าตาดีๆ smooth นะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นเป็นอย่างไร ลักษณะบอกไปแล้วนะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้น ความรู้สึกของเขาคนนั้นเป็นคนแข็งแกร่งมาก เป็นคนแข็งแกร่ง เป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่ใจนักเลง มีความอ่อนโยน มีความละเอียดอ่อนและโรแมนติก เป็นคนชอบโรแมนติก เป็นคนชอบ ชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ สีเขียว ชอบอยู่กับน้ำ ชอบ กีฬาทางน้ำ กีฬาทางน้ำไม่พอ ชอบกรีฑาแล้วก็ ขับรถแข่ง ชอบอะไรขับรถแข่งสายแบบ สายแบบบูบูเขาจะชอบหน่อย มวย บาสเกตบอล วอลเลย์บอล อย่างเงี้ยเขาจะชอบดู นะคะ ฟุตบอลก็ได้ เขาชอบเป็นแบบเหมือนทรงนักกีฬานิดนึง เขาจิตใจดี เขาแข็งแกร่ง เขาไม่ย่อท้อ เขา จะถามว่าเขาเจ้าชู้ก็เจ้าชู้ แต่ถ้าเขารักใครรักจริง แต่เขาก็เลือก เลือกที่จะรัก เลือกที่จะให้ใจ เป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวเยอะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเยอะมาก เข้าถึงยากมาก แต่คุณโชคดีที่คุณได้ใจเขา นะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นน่ะ เป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นคนที่ อ่ะ เป็นคนที่เหมือนแบบ แน่นมากอะความรู้สึกเป็นคนที่ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้ใครง่ายๆอะ หนึ่งไม้เท้าก็คือเป็นคนที่ทำอะไรจะต้องประสบความสำเร็จก่อนถึงจะเลือก เป็นคนที่เลือกเป็นคนที่ต้องต้องต้องได้ที่หนึ่ง number one นะคะโอเคค่ะเขาคนนั้นนะความรู้สึกของเขาคนนั้นนะเป็นคนที่เหมือนแบบ ทั้งอารมณ์สองอารมณ์นะบุคลิกนะเจ้าชู้ไหมเจ้าชู้มากทำไมจะไม่เจ้าชู้ล่ะถ้าคุณไปตกหลุมรักผู้ชายคนนี้หรือแฟนคุณหรือสามีคุณเนี่ย นะคะ เจ้าชู้มากทำงานแดนไกลมีผู้หญิงมาตอมมีผึ้ง <laughs> เขาเหมือนเป็นดอกไม้เลยนะแล้วมีผึ้งก็คือผู้หญิงหลายล้อมเขาทำคุณหึงเขาด้วยนะ แต่เขาก็คือเขาเจ้าชู้ไหมก็เจ้าชู้แหละเจ้าชู้มามามาจนหมดแล้วแหละตอนนี้เขาโฟกัสถ้าคุณมีลูกกับเขาอะเขาโฟกัสก็เห็นไหมแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์เนี่ยก็เหมือนแบบแสงอาทิตย์ก็เป็นดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็เป็นไพ่ใบที่สิบเก้าก็คือ The Sun ก็คือเด็กผู้ชายหรือเด็กหญิง นะคะถ้าเขามีลูกผู้ชายเขาจะรักมากเขาจะแบบโอ๋มากเขาจะรักเขาจะรักเป็นพิเศษนะคะถ้าคุณมีลูกแนะนำนะคะถ้าตอนนี้คุณกำลังผิดใจกับเขาแนะนำให้เอาลูกเข้าล่อเขาหรือเขาไปอยู่กับมือที่สามหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะในกรณีบางคนนะคะที่แฟนไปมีมือที่สามเนี่ย คุณเอาลูกเข้าล่อเลยโทรไปทุกวันลูกอ่ะจะมีพลังงานที่ดึงดูดเขากลับมาได้ตัวคุณอ่ะไม่ค่อยมีอิทธิพลกับเขาเท่าไหร่ละค่ะแต่ลูกอ่ะจะดึงดูดเขากลับมาได้ป๊าป๊า กลับบ้านหน่อยได้ไหมกินข้าวหรือยังยิ่งเป็นลูกผู้หญิงออดอ้อนนะเขาจะเขาจะติดแต่ถ้าคุณมัวแบบว่าทะเลาะกับเขาแล้วปล่อยให้เขาไปเบิดแบบเสเพเลยเขาก็จะไม่กลับมาเลย นะคะ โอ้คุณก็รักเขาไหมรักเขารักคุณไหมรักแต่การแสดงออกของเขามันมันจะเป็นคนที่ตรงตรงนิดนึงอ่ะมันก็ต้องเหมือนแบบ ปรับไหมปรับคนละครึ่งทางไหมอะไรอย่างเงี้ยคนที่เป็นแฟนกันตอนนี้มีมีความทะเลาะพ่อแง่แม่งอน มีเหมือนแบบมันเป็นการทะเลาะกันที่ไร้สาระมันไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่เนาะมันเป็นเหมือนแบบ ฉันเธอเธอฉันอย่างเงี้ยเห็นไหมรักกันไหมรักอะทั้งเขาและคุณมีความรู้สึกที่มันคลิกและ spark ตรงกัน หรือคนที่กำลังคบกันเนี่ยรักกันรักกันมากหึงหวงกันมาก นิดหน่อยกระทบกระทั่งกันประชดประชันกันโดยที่ไม่มีเหตุผลบางครั้งทะเลาะกันเรื่องการทานอาหารบางครั้งทะเลาะกันเรื่องมือถือ อ่าเขาใส่ password มือถือเธอไม่ได้ใส่อย่างเงี้ยผู้ชายผู้ชายผู้ชายไม่ใส่ผู้หญิงใส่อย่างเงี้ย มันเหมือนแบบ เธอก็ประชดประชันเขาเขาจนเขารำคาญนะคะ นะคะล่าสุดก็เพิ่งเบิ่งรถออกไปเดี๋ยวก็กลับมาคุณก็นั่งและเครียดแหละ ความรู้สึกเขาก็หงุดหงิดอะว่าเออทำไมเธอเป็นคนพูดเยอะๆจังตอนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาแบบไม่ได้ทำแต่เขาเคยทำเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นมันก็ทำให้คุณแบบเออหวาดระแวงกันเกิดขึ้น ต้องขอแล้วพูดดีๆนะคะแล้วคุณอาจจะเป็น โลกใบที่สองของเขาก็ได้ หรือเป็นตัวเลือกของเขาที่ไม่ชัดเจน เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติและคุณเป็นคนไทย ซึ่งเป็นสองรองจากเขา แต่คุณก็ยอมเพราะคุณรักเขา คุณรักเขาอะคุณก็ยอมทุกอย่าง แต่อาจเขาอาจจะเหมือนแบบ เออ แฟนเขาอยู่ต่างประเทศ แล้วพอดีคุณมาคลิก spark กับเขา แล้วคุณเพิ่งรู้ว่าเขามีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้ว แต่มันก็ถอนใจออกไม่ได้เนี่ย มันเป็นอารมณ์ feel เนี้ยไม่ชัดเจน คุณอยากจะให้เขา เขาจะเชนกับคุณจังเลย แต่มันก็แบบเออ ยังไม่มีโอกาสนั้น คุณก็เฝ้าถามตัวเองเสมอว่า เฮ้ย เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ฉันจะเป็นที่หนึ่งของเขา นะคะ ไพ่บอกว่าคุณอย่าเพิ่งคาดหวังการเป็นที่หนึ่ง คุณจงโฟกัสที่ตัวเอง ถ้าคุณเลือกแล้วคุณต้องยอมรับความผิดหวังในความรักครั้งนี้ให้ได้ เขาก็เช่นกัน ตอนนี้ความรู้สึกของเขาสมมุติว่าใครบางคนหรือใครสักคนที่กำลังเข้ามาดูอยู่ในวังวนแบบเนี้ย คุณต้องเลือกนะ ระหว่างความถูกต้องกับความถูกใจของคุณ เพราะว่าถ้าคุณเลือกความถูกต้อง คุณจะมีความสุข แต่ถ้าความถูกใจของคุณ คุณต้องรับสภาพความเป็นอยู่ให้ได้ แต่เอาล่ะ ถ้าเราคบเขาเพราะเงิน หรือเราต้องอยู่กับเขาเพราะเงิน คุณก็ต้องดูว่า คุณก็อย่าไปโฟกัสอะไรมาก ไม่ได้แนะนำให้คุณคิดแบบนี้ แต่ความรู้สึกของคุณหรือการดิ่งอารมณ์ของคุณเป็นแบบนี้ ถ้าใช่กดติดตามไว้นะคะ โอเคค่ะ รักตัวเองเยอะๆนะ ความรู้สึกของเขาอะ เขาก็เป็นห่วงคุณ เพราะคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะคิดเยอะ คิดมาก น้อยใจเก่ง อะไรเก่ง ประชดประชันเก่ง เขากำลังที่จะเป็นภาวะการเป็นผู้นำให้คุณนะคะ เออ เนี่ย เออ Devil ก็คือเขาก็เจ้าชู้มาก เป็น Devil นะคะ อาจจะทำงานที่คุณก็ไม่เคยรู้ว่าเขาทำอะไร เทาๆด้วย การพนันน่ะ บางคนเนี่ย แฟนของเรา สามีของเรา ภรรยาของเราเนี่ย กำลังติดการพนันงอมแงมเลยนะ นะ โอ้ นะ กำลังติดการพนันงอมแงม อันนั้นก็ต้องดูเนาะ ต้องดึงเขากลับมาให้ได้นะ โอ้ นะ เขากำลังอยู่ในวังวนที่มันเป็นเหมือน ไหนจะมือที่สามเอ่ย การพนันเอ่ย อย่างเงี้ย เขาอาจจะผิดศีลอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือทำเหมือนคุณ คุณ คุณก็เหนื่อยกับเขานะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยพูดตรงมากเนาะ กรณีที่เป็นคู่สามีภรรยากันนะ คุณค่อนข้างเหนื่อยใจกับเขา พยายามและหลายอย่าง พยายามซื้อ พยายามใช้เวลากับเขา อยู่กับเขา พยายามให้เขา คุณบางทีคุณก็ถอดใจเหมือนกัน ฉันอยากจะพักแล้วเว้ย ฉันไม่อยากจะไปกับไอ้คนนี้จังเลย บางครั้งก็อยากจะพูดคำหยาบๆ แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกไป เพราะว่าด้วยนิสัยส่วนตัวของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่มึนๆอื่นๆน่ะ เป็นคนมึนๆอื่นๆ เป็นคนที่โลกส่วนตัวเยอะ ดื้อเงียบอะไรแบบเนี้ย อืม คุณก็เหนื่อยกับพฤติกรรมของเขา การกระทำของเขาหลายๆอย่างที่คุณ ที่คุณเจอเหตุการณ์หลายๆอย่าง มันทำส่งผลทำให้คุณกลับกลายเป็นการชินชา รักกันแหละดูออกเนาะ รักกันไหม รักกันแหละดูออก แต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนแบบมีในความในใจกันที่ไม่ได้เปิดใจกันหรือน้อยใจกันอยู่บ้างนะคะ มี มีเรื่องน้อยใจ มีเรื่องไม่ได้เคลียร์กัน บางครั้งทะเลาะกันเนี่ย คุณทั้งสองคนนะ ตัดจบความรู้สึกแบบ อีกฝ่ายไปบ้านแม่เลย อีกฝ่ายไปกับเพื่อนเลย ดีไม่ดีนะ คนที่กำลังเข้ามาดูเนี่ย สามีหรือภรรยาคุณเนี่ยกำลังนัด นัดเพื่อนไปทานข้าว เพราะเบื่อที่จะเจอหน้าคุณ เขาอาจจะเลี่ยงปัญหาเนาะ โอเคค่ะ วิธีนะคะที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณอ่ะ คุณอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเขารักคุณมากนะคะ คุณก็ต้องพูดกับเขาดีๆ บางครั้งนะเขาอ่ะอาจจะทำงานแดนไกลเหนื่อยเนาะ คนเนี่ยคนรักของคุณอาจจะอยู่ต่างประเทศ คุณต้องให้ I love you คุณต้องพูดดีๆกับเขา คุณต้องออดอ้อน คุณต้องแกล้งหน่อย บางครั้งคุณต้องแกล้งเป็นคนไม่ฉลาดหรือไม่ทันเขานะ ถ้าคุณฉลาดทันเขาไปเขาจะรู้สึกรำคาญหรือเบื่อ เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนเดิมแล้วก็ไม่น่ารัก ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะ เขาเหมือนแบบคิดถึงคุณบ้างคิดถึงแหละ เขาหลงเสน่ห์คำพูดของคุณว่าคุณเป็นคนออดอ้อน แต่ช่วงนี้คุณออดอ้อนเขาน้อยไปนิดนึง มันทำให้เขารู้สึกเบื่อคุณบ้างอะไรบ้าง แต่เขาก็รักไหมก็รักแหละ ถึงเขาจะมีใคร ถึงเขาจะคุยกับใครหรือแอบคุยแอบแซบกับใคร เขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณไปไหน ยิ่งมีทะเบียนสมรสด้วยกันเนี่ย เขายิ่งไม่ยอมปล่อยแล้ว เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง ทำเงิน ทำงานเก่ง ดูแลครอบครัว เป็นคู่ชีวิตของเขา ซึ่งเขาอาจจะทะเลถลายไปบ้าง แต่ตัวเขาเองก็เหมือนแบบไม่ยอมปล่อยคุณอย่างแน่นอน ซึ่งตัวคุณก็มีฟีลที่มันเป็นเหมือนแบบปล่อยเฮ้อะไม่เป็นไร บางครั้งอยากขอหย่า อยากไปหย่า เขาเบื่อพฤติกรรมของเขา แต่ตัวเขาเองอะบอกได้เลยความรู้สึกของเขาตอนนี้ คนของคนที่กำลังคิดถึงอะอาจจะเป็นสามีหรือภรรยาคุณเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนค่ะ หนำซ้ำนะ ตอนนี้เขากำลังส่องสตอรี่คุณ เพราะคุณสวยขึ้นมากกว่าเดิม แต่งหน้าทาปากทำผม ทำสีผมบลอนด์ ทำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ ที่คุณไม่เคยทำอะ แต่งตัวเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ส่องแล้ว สามีส่อง สามีเจ้าชู้จัดอะไรประมาณเนี้ย แล้ว เอ่อ สา เอ่อ สามีคุณกำลังเหมือนแบบผู้หญิงนะที่กำลังเข้ามาดูนะ เหมือนแบบ เฮ้ย เปลี่ยนไปเปล่าใช้น้ำหอม แต่งตัวใส่เยลใส่ผม ก็อาจจะมีพฤติกรรมที่มันเป็นเหมือนแบบบางทีเขาก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรักของคุณนะไม่ใช่ไม่รักกันนะรักกัน ความรู้สึกที่มันคลิกและตรงกัน ทำยังไงก็ไม่เลิกกันค่ะ <laughs> ทะเลาะกันกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ย คุณก็ไม่แบบเลิกกันหรือไม่ไปไหนจากกัน เพราะอะไรรู้ไหมที่ไม่ไปเพราะว่า เพราะว่าเขาทั้งเขาและคุณน่ะ มันมีอะไรที่มันคลิกหรือตรงกันหรือนิสัยคล้ายๆกัน เอ่ยเชย หรือไม่ก็ฝานพาซากไปเลยตรงๆ เวลามีอะไรนะ เห็นคุณอย่างเงี้ย คุณกับเขานะ ถ้ามีอะไรมีอะไรเข้ามาคุณทั้งสองคนจะปกป้องกัน เป็นเกราะป้องกันให้กันและกัน แต่บางทีอ่ะ ทั้งคุณและเขาอ่ะ มันก็เหมือนแบบมันมีระยะทางในการดีลกันไหม เออ ในการพูดคุย บางครั้งคุณเหนื่อยกับเขา เขาเหนื่อยกับคุณ คุณก็เขาก็ตัดจบความสัมพันธ์โดยการที่คุณโทรมาหรือไลน์มาหรือว่าอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่อ่าน เขาก็จะไม่อะไรเลย มันให้คุณค้างความรู้สึกเป็นแบบนั้น แต่ตัวเขาเองเขาก็เหมือนแบบ เออ ปล่อยไปก่อนดีกว่า ถ้ายิ่งพูดกับคุณมาก คุณก็จะ ต่อความยาวสาวความยืดไม่จบสักที เพราะคุณเป็นคนจบไม่ลง เป็นคนที่เหมือนแบบไม่ได้ ฉันจะต้องเป็นแบบนี้ ฉันจะต้องเป๊ะ แล้วเธอก็ต้องจะต้องแบบเชื่อฉัน ฉันไม่ชอบแบบนี้ เธอก็อย่าทำแบบนี้ อะไรแบบนี้ คุณเป็นคนสั่งเหมือนกัน และเขาก็เป็นคนที่ไม่ได้ทำตาม มึนอึนอะ เป็นคนมึนแล้วอึนไปเรื่อยอะ มีเพื่อน แล้วก็เพื่อนแบบสังคมเขาอาจจะเป็นสังคมแบบ hardcore สังคมคุณเป็นสังคมที่มันเป็นเหมือนแบบ ระดับวินเทจอะไร <laughs> คนละสังคมแต่ก็มาเจอกันได้อะไรประมาณนี้นะ แต่เหนื่อยใจไหมล่ะ ก็เหนื่อยใจเพราะความรักคุณเลยรักเขา แต่เขาก็รักคุณนะ แต่การแสดงออกของเขาอะ มันอาจจะไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคุณมาก เพราะเขาเป็นคนที่เหมือนเหมือนแบบ ยังอยากจะยึดยึดติดความสุขสบาย ยังอยากเที่ยว ยังยังอยากกินหรูดูแพง ยังยังอยากที่จะโฟหรือเดินหน้าไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ มันยังอยากที่จะค้นคว้าไขว่คว้าหรือมีความสุขมากกว่านี้ เพราะตอนนี้คุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย ความสุขของคุณอะมันอาจจะไม่ได้สุขมาก หรืออาจจะไม่ได้ดิบมาก หรืออาจจะไม่ได้สุขมากอะไรอย่างเงี้ย โอ้ แต่มันก็เหมือนแบบ ก็รักอะนะคะ อย่าบอกว่าใช้ความอดทนกับเขาไหม ก็ใช่อะ คุณก็อดทนกับเขา ให้โอกาสเขาหลายๆรอบในทุกๆครั้งนะคะ คุณให้โอกาสเขานะ คุณหวังว่าเขาจะกลับมาเป็น เป็นคนคนหนึ่งได้นะ คนที่ดีได้ ความรู้สึกเขาคนนั้นที่มีต่อคุณตอนเนี้ย มันก็เหมือนแบบ ถ้าเขาไม่มีคุณขาดคุณอะ ขาดคุณไม่ได้นะ เอาจริงๆ เขาขาดคุณไม่ได้นะ ชาริออตก็คือเลิกกินกี่ครั้ง ทะเลาะกันกี่ครั้ง หรืออะไรกี่ครั้งเนี่ย มันก็เหมือนเป็นเหมือนแบบเขาก็ต้องวนกลับมาหาคุณอยู่ดีอะ จะบอกว่าเป็นคู่ชีวิตกันไหม มันก็ใช่อะค่ะ มันก็เหมือนแบบต้องมาเจอกัน ถ้าเชื่อเรื่องอดีตชาติคือชาติที่แล้วเคยเจอกันแล้ว ชาตินี้ก็ต้องมาอยู่กัน เป็นเพื่อนกัน ทรงเป็นเพื่อนกัน หรือคุยกัน อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันว่า คุณอยู่กับเขา คุณฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคมาค่อนข้างที่จะเยอะมาก เจอความลำบากมาด้วยกันอะไรเงี้ย ฉะนั้นการปล่อยมือหรือการตัดใจหรือจบความสัมพันธ์มันจะก็จะค่อนข้างยากนิดนึง แล้วคุณก็รู้สึกสงสารเวทนาแบบชีวิตของเขา บางครั้งเขาก็ไม่ได้สุขสบายเท่าเหมือนคุณ ใช้ความเข้าใจเรื่องความรักมากกว่าในตัวคุณ คุณจะเป็นผู้ใหญ่ ส่วนเขาก็เป็นผู้ใหญ่แหละ แต่เขาใช้ความนิ่ง บางครั้งเราก็ดูความรู้สึกของเขาไม่ออกเหมือนกัน บางครั้งคุณก็รู้สึกนะ หงุดหงิด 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 แบบ โอ้โห ทำไมเขาไม่แสดงความรู้สึกอะไรให้เราเลยวะ ทำไมเขาแบบไม่ชัดเจนกับเราเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบนี้นะ โอเคค่ะ รักกันแหละดูออกเนาะ ส่วนคนที่ชอบกันเนี่ย สปาร์กันในองค์กรเนี่ย ช่วงนี้มันก็ มันเป็นความรักที่ค่อนข้างสุกงอมนะอืม แล้วคนที่กำลังจะแต่งงานกันเนี่ย มันอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานกัน กรณีคนที่กำลังเข้ามาดูนะ แต่ให้ระวังเรื่องมีปากเสียง การตกลง การเลิกอะไรแบบนี้ มันจะเปลี่ยนได้เนาะ ให้ดูให้ดีเนาะ นะคะ อาจารย์หวังว่าแรนดอมนี้ทำให้ทุกคนยิ้มได้ แล้วมันไม่ได้เครียดมากหรอก เพราะมันเป็นความรู้สึกของเขาคนนั้น และความรู้สึกของคุณ พลังงานของเขาและคุณ มันตรงกัน แล้วมันคลิกกันอยู่ตลอดอะ มันพร้อม เนี่ย เพราะเนี่ย มีแผนที่จะทำธุรกิจร่วมกันด้วยกันใช่ไหมคะ มีแพลน ที่จะทำธุรกิจร่วมกัน หรือมีอะไรที่มันจะทำร่วมกันสักชิ้นหนึ่งหรือโปรเจกต์หนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ย ทำได้ค่ะ เอาระดมสมองระดมความคิดแล้วก็ฟังกันบ้าง บางครั้งขัดแย้งกันไม่ฟังอะ ต่างคนต่างโต ต่างคนต่างเจริญเติบโต ต่างคนต่างฉลาดและเก่ง ฟังกันบ้างค่ะ บางครั้งเขาก็ไม่ได้อยากจะฟังเรา เพราะเราเก่งเกินไป เราต้องยอมเขาบ้างนะ โอเคนะ โอเคนะ ต้องให้เขาบ้าง แล้วเขาก็แสดงออกความรักไปเลย เข้าไปกอดเขาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเขาจะให้มาทำกับคุณมันก็ไม่หรอกเนาะ อาจารย์ว่าว่ามันเสียเวลานะ ถ้าเราถ้าเรารักใครสักคนเราแสดงออกไปเลยถึงแม้เขาจะใช้เวลาที่มันมีอยู่หรือคบกันตอนนี้ให้มันคุ้มค่าหน่อย นะ ความรักอะมันแค่นี้แหละ มันไม่ได้มีใคร เก่งไปกว่ากันหรอก กว่าจะได้มาเจอกัน กว่าจะได้รักกัน กว่าจะได้ชอบกัน โคตรนานเลย กว่าจะได้ศึกษาดูใจกัน กว่าจะเริ่มต้นกันมาอย่างเงี้ย บางคนอะเริ่มต้นกันมาเลิกตดตัดจบความสัมพันธ์ง่ายๆด้วยมือที่สาม หรือบางคนแบบประสบความสำเร็จมาด้วยกันแล้วแยกย้ายกันอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่ดวงหรือบุญสัมพันธ์ร่วมกันเลยเนาะ วันนี้อาจารย์ก็หวังว่า Random นี้นะคะ จะทำให้ทุกคนยิ้มได้และมีความสุข อาจารย์หวังไว้ลึกๆเลยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องยิ้ม <laughs> และก็มีความสุขนะคะ และคุณก็เป็นผู้ชนะอีกแล้วนะคะ เพราะเขาหลงใหลในตัวคุณมาก นะคะ ดูแล้วอย่าเครียดนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ คนที่เข้ามาเก่าขอบคุณมากๆเลยที่ดูยันจบ ที่ดู Random นี้ยันจบ แล้วก็มากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้อาจารย์นะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วอาจารย์ก็สัญญาว่าจะทำ Random ดีๆ ที่มีสาระและมีประโยชน์ กับกับพวกคุณอย่างนี้ต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็อาจารย์อาจารย์ก็ อยากให้ทุกคนยิ้มและมีพลังบวกตาม Random นี้นะคะ รักกันให้บอกชอบกันให้ถามนะคะ วันนี้อาจารย์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ